หลายคนบอกอุ๊ยภาษาจีนเขียนยากตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้เราไปกลัวตั้งแต่แรกแล้วไงไอ้สึกเขาไม่ได้มีพื้นมามากมายจริงๆซึ่งมันก็เท่าๆกับทุกๆคนน่ะนึกออกเปล่า
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาด
ไม่จำเป็นเพราะว่าความฉลาดเนี่ยถูกนิยามต่างกัน
เราต้องฝึกยังไงคะเนี่ยให้น้องพูดได้ขนาดนี้ภายในเวลาแค่2 เดือน
คือหลักๆอะมันก็เริ่มจากสิ่งที่มัน basic ที่สุดของภาษาจีนน่ะก็
คิดว่าภาษาจีนเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตของเหล่าซือไหม
ภาษาจีนมันเหมือนเป็นกุญแจที่แบบไขประตูให้เราไปเจอโอกาสใหม่ๆ มันก็ไม่เคยคิดหรอกว่านอกจากการสอนภาษาจีนตามคาเฟแล้วเนี่ยมันจะสามารถเดินทางมาได้ถึงขนาดนี้จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้และเข้าถึงได้กับมหาอำนาจทั้งสองประเทศนี้อะเนาะมันคืออาวุธอย่างหนึ่งที่ทำให้เราพิเศษกว่าคนอื่น相信自己你可以的เรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษเธอทำได้
Hey guys, welcome to Tea Time Truth.
เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องได้ดูสงครามส่งด่วนกันแล้วใช่ไหมคะ
อย่าเริ่มทำสงครามราคา
มาวัดกันดู
ซึ่งโอ้โฮต้องบอกว่าพี่แอนดูครั้งแรกเนี่ยพี่แอนเข้าใจว่าน้องไอซ์ซึพูดภาษาจีนได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เพราะว่าการพูดของน้องคือพูดชัดถ้อยชัดคำมากๆแล้วพูดได้ถึงอารมณ์จริงๆแต่พี่แอนอึ้งมากที่ได้รู้ความจริงว่าน้องไอซ์ซึใช้เวลาเรียนภาษาจีนแค่2 เดือนเท่านั้นค่ะแล้วพูดได้ขนาดนี้
欣赏着湄南河的日落。
我觉得你的品味是挺不错的。我是李胜迪，您叫我小蝶就行。
กูพูดไทยได้ กูโตเยาวราช
และเคล็ดลับทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ปึ้งเหล่าซือปัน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 เหล่าซืออันแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนนะครับปันปันเหล่าซือนะครับจากช่อง Account Attention Chinese ครับผมเจ้าของ Hashtag พูดยันตี
เอาล่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เหล่าซือคือ Popular มากๆคิวแน่นคิวทองไปจนกระทั่งอีก3ปีเลยใช่ไหมคะ
ไม่สี่
อีก4
เว้ยจริงๆเลยอะไรดีๆพูดไว้ก่อน
เออแบบเอออวดไว้ก่อนนะคะเออนะคะอะงั้นถามหน่อยแล้วกันน้องไอซ์ซึเนี่ยพูดภาษาจีนได้คล่องแคล่วขนาดนี้เนี่ยอยากรู้จริงๆแล้วน้องเริ่มต้นจากศูนย์เลยหรือเปล่าคะ
อืม ใช่ครับจากศูนย์ก็คือเออเหมือนเขาพูดได้แบบ你好谢谢อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วต้องฝึกยังไงคะเนี่ยให้น้องพูดได้ขนาดนี้ภายในเวลาแค่2 เดือน
คือหลักๆอะมันก็เริ่มจากสิ่งที่มัน basic ที่สุดของภาษาจีนน่ะก็คือพินยินก็คือหลักการผสมเสียงและการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะมีหลายๆเสียงในภาษาจีนที่แทนที่ด้วยเสียงไทย100%ไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะเราจะฝึกให้เขาออกเสียงจากระบบของพินยินจนกระทั่งเขาสามารถอ่านบทที่เป็นพินอินได้คือเราจะไม่ให้เขาอ่านจากคาราโอเกะคาราโอเกะอย่างเช่นหออาวอหาวไม่เอกห่าวอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็ต้องเป็นเฮออ๋อเหาอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมใช่
ก็คือให้ฝึกออกเสียงให้ถูกต้องจากตัวพินอินที่แท้จริงก่อน
เก็บละเอียดมากอะคือตอนนั้นคือแบบเก็บแบบ รูปปากเป็นอย่างไร ลิ้นวางตรงไหนก่อน แล้วต้องกระทบอย่างไร ลมออกอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย เก็บทุกสิ่งอย่าง เออ ซึ่งดีนะ คือไอซ์ซึเขาแบบเขามี sense ทางภาษาเขาเก็บได้แบบละเอียดมากอะไรเงี้ย
ก็คือน้องก็แบบมีเซนส์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย
ใช่ คือความแบบความตั้งใจอะพอมันตั้งใจปุ๊บอะเขาก็เก็บรายละเอียดไง เออพอมันเก็บรายละเอียดปุ๊บอะมันก็ง่ายสำหรับการแบบ work on ต่อไปเรื่อยๆ
อะแสดงว่าจริงๆแล้วคือขอแค่เรามีความตั้งใจไม่ว่าภาษาไหนๆเราก็สามารถเรียนได้ถูกไหมเราซือ
แน่นอนคือมันต้องเริ่มต้นจากความตั้งใจเลยอะมันต้องมีแบบ passion มันต้องแบบฉันจะเอาอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปได้
จริง
เออนึกออกไหมถ้ามาแบบเออๆไม่ค่อยอยากเรียนเลยไม่ต้องเรียนนึกออกเปล่า เออต้องเริ่มอยากก่อน
มีเป้าหมายก่อนอย่างเช่นอยากมีเหล่ากงอย่างเงี้ย
เออฉันจะมีเหล่ากงจีนคนหนึ่งฝรั่งคนหนึ่งอะไรเงี้ย
นึกออกอย่างงั้นน่ะมีเป้าหมายแบบมี passion ชัดเจนเลยอาโอเคงั้นเริ่มจากความตั้งใจใครก็สามารถที่จะเรียนรู้ภาษาใหม่ๆได้
ใช่
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาด
ไม่จำเป็น เพราะว่าความฉลาดเนี่ยถูกนิยามต่างกันอ้าวถูกเปล่าฉันทำสิ่งนี้เก่งฉันฉลาดเรื่องนี้แต่ฉันอาจจะไม่ฉลาดเรื่องนี้ก็ได้แต่สุดท้ายแล้วทุกคนจะมีสิ่งที่ฉลาดอยู่ในตัว
จริง
ถูกเปล่า
อื
เออ
เพราะฉะนั้นคืออย่างที่เราต้องการจะย้ำกับทุกคนเลยนะว่าจริงๆแล้วคือหลายๆคนน่ะชอบมาถามว่าแบบอยากพูดได้เหมือนน้องไอซ์ซึภายใน2เดือนน่ะแต่หนูจะทำได้หรือเปล่าหนูอาจจะไม่ได้เก่งแบบเขาก็ได้เราซืออยากจะบอกกับน้องๆที่คิดแบบนี้ว่ายังไง
เริ่มต้นจากความเชื่อก่อนไหมล่ะ คือต้องเชื่อก่อนว่าฉันทำได้ ทำได้ไหม ฉันทำได้นึกออกเปล่า feel นี้ คือในเมื่อเราเห็นอยู่แล้วว่าไอซ์ซึอันนี้คือมันยืนยันจากใจว่าไอซ์ซึเขาไม่ได้มีพื้นมามากมายจริงๆ ซึ่งมันก็เท่าๆกับทุกๆคนน่ะนึกออกเปล่าถ้าเขาทำได้ ฉันยังไง ฉันทำได้
แล้วเนี่ยขนาดน้องไอซ์ซึเขาไม่ได้มีเวลาเรียนเต็มๆแบบ2เดือนเขาต้องท่องบทไปด้วยต้องเตรียมการแสดงไปด้วยใช่ไหม
อุ๊ยทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง
อ้ออาไหนเล่าเล่าเล่าหลังบ้านหน่อย
ไปฝึกมอไซค์อะ ฝึกยกล้อมอไซค์แบบผู้กำกับไม่ได้ต้องการคือให้ซีนยกล้อนางไปฝึกยกล้ออะนึกออกเปล่าแล้วสมมุติบทในฐานะของนักแสดงอะบทอะจะมาแบบอยู่ๆพูดๆๆๆๆไม่ได้ไงมันต้องไปศึกษา character นึกออกไหมมันต้องไปฝึกในเรื่องของ acting ด้วยคือเวลาไม่ได้มากมายขนาดนั้นน่ะเขายังทำได้เลย
เออ
นึกออกไหม
แล้วเรามีข้ออ้างอะไรเยอะแยะโอ้วันนี้เหนื่อยจังเลยวันนี้ไม่ว่างเลยวันนี้นู่นนี่นั่นแต่น้องเนี่ยใช้เวลา2เดือนระหว่างฝึกภาษาจีนไปด้วยก็คือต้องไปฝึก acting ไปฝึก ด้วย
เออแล้วออกกำลังกายด้วยนะ
อ้าวทำไมต้องออกกำลังกายด้วย
เพราะอะไรคุณจะเผละไม่ได้คุณเป็นเด็กแว้นคุณจะมาเผละไม่ได้
โอ้โฮ
นึกออกไหม
อ้อ
เออคุณต้องแบบเป็นหุ่นผอมที่ไม่ใช่ผอมแบบอดอาหาร
เออก็คือต้องแบบดูมีแบบมีเส้นลายกล้ามนงกล้ามเนื้อ
ต้องไป cardio
ก็คือต้องไปลดหุ่นคือในเรื่องเนี้ยน้องดูผอมกว่าเรื่องเดิมที่น้องเล่นอะถ้าเราพูดถึงเรื่อง
อา
Delete น้องจะดูล่ำๆกว่าแต่เรื่องนี้น้องดูผอมลงนี่คือตั้งใจไหม
ใช่ ใช่ๆๆคือเรื่องนั้นน่ะเรื่องนั้นเขาจะต้องมีความแบบเป็นผู้ดีมีอันจะกินนึกออกไหมใน Delete อะแต่ว่าพอเรื่องเนี้ย ก็จะต้องเป็นแบบเอออาหารก็ธรรมดาๆไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า ทำเขาเรียกอะไรช่วยแม่ทำสวนนึกออกไหมแล้วก็ตีรันฟันแทงนั่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นมันจะเป็นหุ่นแบบ อาเสี่ยไม่ได้ มันก็จะเป็นหุ่นแบบผอมเกร็งเออนิดหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องเอาเวลาไปออกกำลังกายอีก
เออก็คือเอาจริงๆทำทุกอย่างให้สมบทบาทแล้วก็เรียนภาษาจีนไปด้วยภายในระยะเวลาแค่2 เดือนที่มีเหล่าซือปันปันในการปั้นอะคือจากใจครูพี่แอนเลยนะพี่แอนก็เรียนภาษาจีนเหมือนกันแล้วจะบอกว่าภาษาจีนเป็นอะไรที่สำหรับพี่แอนมันยากคือตัวเขียนก็แยกกับเสียงไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษภาษาไทยที่ตัวที่เราเขียนพยัญชนะที่เราเขียนมันลิงก์ไปกับเสียงของมันเลยซึ่งในระยะเวลาแค่2เดือน
2 เดือนนิดๆ
เหล่าซือปันปันทำยังไงให้น้องไอซ์สามารถที่จะพูดได้ถึงขั้นที่ว่ามีอารมณ์ร่วมกับสิ่งที่เขาพูดออกมาด้วยเป็นภาษาจีนน่ะ
คือโอเคทุกคนน่ะต้องเห็นภาพความแตกต่าง ของการเรียนในแต่ละอย่างก่อน อย่างของไอซ์ซึอะเขาเรียนเพื่อให้เข้าเป็นตัวละครแล้วก็ผลิตออกมาผ่านการตัดต่อ แล้วทำให้คนดูเชื่อว่าเขาฟังคู่สนทนารู้เรื่อง แล้วพูดออกมาคล่องแต่จริงๆแล้วอะไอซ์ซึอะ เขาฟังไม่รู้เรื่องสักคำเลยนะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะอันนั้นน่ะผลผลิตที่ต้องการคือตัวหนัง ในขณะที่บางคนบอกว่า จุดมุ่งหมายของการเรียนของฉันคือการสื่อสารภาษาจีนแบบฟังพูดอ่านเขียนรู้เรื่องเพราะนั้นน่ะอย่างที่หนึ่งคือวัตถุประสงค์ต่างกันเมื่อเราวางเป้าหมายต่างกันน่ะเรา อาจจะมีวิธีคิดที่แตกต่างกันนิดหน่อย นึกออกไหมครับโอเคถ้าเกิดบางคนบอกว่าฉันต้องการที่จะฟังพูดอ่านเขียนแปลได้ สนทนาธุรกิจได้ นู่นนี่นั่นมีเป้าหมายแล้วโอเคเรามีเป้าหมายใหญ่ถูกต้องแต่ว่าลองมองให้มันละเอียดมากกว่านั้นหน่อยว่า ก่อนที่เราจะไปถึงเบอร์10อะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เราต้องการอะไร นึกออกไหมครับบางคนบอกอุ๊ยถ้าฉัน จะเรียกว่าฉัน พูดภาษาจีนหรืออังกฤษได้หมายถึงฉันจะต้องแบบ ขึ้นไป speech ต่อหน้าพันคนได้ไม่งั้นฉันไม่เก่งมันไม่ใช่อย่างนั้นไง ลอง ลองตั้งเป้าหมายแบบ step ย่อยของแต่ละ step ด้วยว่าเอ้ยจริงๆแล้วเฮ้ยวันเนี้ยฉันเรียนรู้คำศัพท์ได้5คำว่ะเฮ้ยฉันรู้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้วนะ ลอง เฉลิมฉลองหรือ celebrate กับก้าวเล็กๆในแต่ละก้าวของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านั่นแหละมันคือกำลังใจให้เราอะพาตัวเองก้าวขึ้นต่อไปในแต่ละก้าวนึกออกไหมครูพี่แอนคิดยังไง
ใช่ เห็นด้วยมากๆ เพราะว่าจะเจอลูกศิษย์เรามักจะเจอลูกศิษย์ใจร้อน อารมณ์แบบว่าหนูอยากเก่งแบบพี่คนนี้ภายในเวลา1เดือนค่ะนะคะซึ่งบางทีการที่เราใจร้อนมากเกินไปมันเป็นการกดดันตัวเองมากเกินไปการพยายามฝึกฝนด้วยวิธีการกดดันตัวเองครูพี่แอนมองว่ามันอาจจะทำให้เราหมดไฟได้ไวถ้าจิตใจเรามันไม่ได้เข้มแข็งมากพอนะเพราะฉะนั้นพี่แอนก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบ take it step by step ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก้าวที่1เสร็จปุ๊บยินดีกับตัวเองหน่อยก้าวที่2เสร็จปุ๊บยินดีกับตัวเองอย่าเพิ่งไปมองว่าฉันจะไปก้าวที่10อยากจะกระโดดไปก้าวที่10เลยเหมือนที่เหล่าซือปันปันพูดเป๊ะเลยเราเป็นครูสอนภาษาเหมือนกันคือจะเข้าใจเวลาเจอนักเรียนใจร้อน
แล้วอย่างในภาษาอื่นปันไม่แน่ใจนะแต่คำเป็นภาษาจีนน่ะปันจะ แนะนำให้ไล่ระดับไปฟังพูดอ่านเขียน หลายคนบอกอุ๊ยภาษาจีนเขียนยากตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้แต่จริงๆแล้วอะอันนั้นน่ะมันคือ step หลัง เราไปกลัวตั้งแต่แรกแล้วไง จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอะฟังรู้เรื่องก่อนสินึกออกเปล่าเราฟังรู้เรื่องแล้วพูดกลับพูดโต้ตอบได้ก่อนอันเนี้ยมันคือหัวใจของการสื่อสารก่อนนึกออกไหมครับผมเออไล่ไปฟังก่อนฟังฟังให้เยอะๆ แล้วก็พูดโต้ตอบให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปอ่านแล้วค่อยไปเขียน เมื่อเราได้ไอ้2อย่างแรกแล้วอะพอถึงเวลาเรียนอ่านเขียนจริงๆนะ ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะ
เพราะว่ามันมีพื้นฐานมาแล้วมันจะคล้ายๆกับเบบี๋เวลาเรียน
อาใช่
กับพ่อแม่อย่างเงี้ย
ใช่
ก็ไม่ได้เรียนการเขียนการอ่านก่อนแต่ว่าเราเรียนการฟังจากพ่อแม่พูดแล้วเราก็พูดตามพ่อแม่
เออๆๆๆนึกออกเปล่าข้าวข้าว
หิวหิว
น้ำน้ำอย่างเงี้ยนึกออกเปล่าเขาเริ่มจากการฟังแล้วก็เลียนแบบสิ่งที่พ่อแม่พูดนั่นแหละ จริงๆแล้วที่ปันสอนไอ้เสือ มันก็คือไอ้เนี่ยแหละมันก็คือช่วง2ขั้นตอนแรกฟังแล้วก็พูดตามเนี้ย นึกออกเปล่าก็คือเขาอะจะก๊อบปี้สิ่งที่ปันพูดเลย แบบ ปันอ่านบทไปปุ๊บๆๆๆๆเวอร์ชันยาวเวอร์ชันช้า1เวอร์ชันเร็ว1แล้วเขาก็ไปก๊อบปี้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 จนพูด เหมือนเป๊ะแล้วยังไม่รู้ความหมายเลยนะ แต่พูดเหมือนเป๊ะแล้ว แล้วหลังจากนั้นน่ะค่อยมาอ๋อ เราสามารถ เจาะในความหมาย คำในประโยคได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็มาดูว่าเอ๊ะคำไหนคือคำสำคัญของประโยคในบท พอเขา พูดได้หมดแล้วอะเขาก็ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องตัวบทแล้วไงเขาก็เอาสมาธิมาโฟกัสเรื่องการตีความ ความหมายบทละครได้แล้วอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้คือต้องอยู่กับไอซ์ซึไปตลอดระยะเวลาในการแสดงเลยไหมคะ
เออ ออกกองทุกครั้งที่มีภาษาจีนก็ต้องมีปันไปด้วยอืมๆๆ
ถ่ายทำนานไหม
เฉพาะช่วงที่เป็นออกกองถ่ายทำอะประมาณ70กว่าคิว มีภาษาจีนประมาณ30กว่าคิว
โอ้โฮ
ประมาณ5เดือนประมาณเนี้ย5เดือนใช่ๆ
อันนี้คือถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยคือ5เดือนหรือว่าถ่ายทำเฉพาะ part ที่มีภาษาจีนคือ5เดือน
ทั้งหมดอะคือ5เดือน แต่ว่าประมาณ ครึ่งหนึ่งที่มีภาษาจีน
โอ้โฮแสดงว่า จริงๆมันเยอะมากเลยนะครึ่งหนึ่งภาษาจีนมันต้อง
เยอะมันเยอะสำหรับซีรีส์ไทยเรื่องหนึ่งที่แบบอันนี้ฉันดูซีรีส์ไทยหรือซีรีส์จีนอยู่วะเนี่ย
ใช่ไง คือตอนแรกที่เปิดดูอะนี่นึกว่าหนังจีน เพราะว่าเริ่มมาเป็นพูดภาษาจีนก่อนไปที่เหมืองอะเนาะเออแล้วก็แบบเอ๊ะหาซับใหญ่เลยแล้วภาษาไทยไม่มีเหรอวะอ้าวสรุปหนังไทย
หนังไทย
เฮ้ยแต่ทำดีมาก
เออใช่ไหม
เข้าถึงอารมณ์จริง
นั่นแหละก็ เป็นเรื่องที่ภูมิใจ
ๆแล้วเป็นไงมีคนแบบทักเยอะไหมหมายถึงว่าแบบเฮ้ยเนี่ยซื้อ
มีคนทักเยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะอยู่แปลว่าอะไรเยอะอยู่
ช่วงนี้ก็คือแบบว่า โอ้โฮทั้งแชตงานทั้งแชตส่วนตัวก็คือทุกวันนี้ยังตอบไม่ทันตอบไม่ทันเลย
คิวทอง อา ต้องการผู้ช่วยไหมคะ
ต้องการผู้ช่วยจังเลยอะ
อยากไปเป็นผู้ช่วยไอซ์ซึ
อยากเป็นผู้ช่วยไอซ์ซึเหรอเฮ้ยจะดีเหรอ
ค่ะ ดิ
เธองานเยอะอยู่แล้วนะเฮ้ยเธอมีหน้าตาเธอมีเลศนัยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเคลียร์ได้ อยากช่วยน้องช่วงนี้น้องน่าจะคิวแน่นอยู่นะคะเนี่ย
อ๋ออยากช่วยเหลือน้อง
ในมุมของเหล่าซือปันปันที่เป็นผู้ปลุกปั้นสอนจนน้องพูดภาษาจีนได้เนี่ยรู้สึกว่าน้องเก่งเลยไหมที่ภายใน2เดือนสามารถพูดได้ขนาดนี้
ถ้าเราคำนวณจาก ระยะเวลาที่มีอยู่และเขาต้องทำหลายอย่างในระยะเวลา2เดือนนิดๆนี้ ปัน พอใจมาก พอใจมาก กับผลงานที่ไอซ์ทำมา ความตั้งใจวินัยต่างๆคือเต็มเปี่ยมมาก เนาะแต่ถามว่าโอเคมันมีจุดที่สามารถแก้เพิ่มเติมได้อีกไหม มีในฐานะคนสอนเรารู้ว่าเราให้ไปเท่านี้เขาเก็บได้เท่าไหร่และยังเหลืออีกเท่าไหร่อันนี้เรารู้ว่ายังมีอยู่ที่สามารถแก้อีกได้อะไรเงี้ยถ้ามีเวลามากกว่านี้เราก็อาจจะสามารถ ขัดเกลา ได้มากกว่านี้อีกนิดหนึ่ง
แต่นี่ก็คือเอาจริงๆจากคนดูคือไม่รู้สึกว่ามีอะไรที่แบบมันขาดไปเลยอะแค่รู้สึกว่ามันเต็มที่มากๆเลยอะ
คือปันรู้สึกว่ามันมากพอในระดับที่ทำให้คน
我觉得
โดยทั่วไปเชื่อได้ว่าตัวละครนี้พูดจีนเก่ง
你的品味是挺不错的。
แล้วตอนที่สอนน้องเนี่ยมี part ไหนหรือว่าฉากไหนหรือบทไหนไหมที่รู้สึกว่ามันท้าทายที่สุดแล้วโอ้โฮพูดยาวมาก
จริงๆฉากที่พูดยาว มีหลายครั้งในเรื่องนะ
อาใช่ถูกต้อง
มีหลายครั้งในเรื่องแต่ว่าก็น่าจะเป็นอันที่เขาพูดถึงแรงบันดาลใจ ในการทำธุรกิจ Express ที่พูดเรื่องมาม่าซีนนั้นเป็นซีนที่ เขาไม่โต้ตอบกับใครเลย เขาพูดคนเดียว สิ่งที่เราเรียกว่า monologue นะเราจะเรียกมันว่า monologue ก็คือว่าเป็นบทยาว และไอซ์ซึบอกว่าเป็นบท monologue ที่ยาวที่สุดที่เคยเล่นซีรีส์มา แต่ดันไม่ใช่ภาษาไทยเป็นภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาจีนด้วย
ซึ่ง เขาจะต้องสื่อสารถึงความรู้สึก ของสันติในวัยเด็กออกมาให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของการจำบทที่ยาว แล้วก็การตีความบท ต้องเลือก เน้นจังหวะให้ถูก ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ปันคิดว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่ ยาก แต่ว่า ทำออกมาได้ดีมาก จะเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ คือ ตอนที่ถ่ายทำอ่ะไอซ์ซึวันนั้นน่ะเงียบเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาต้องการสมาธิสูงมากใช่ไหมครับผม พอเข้าฉากเนี้ยปันก็เดินไปบอกพี่นักแสดงที่อยู่ ที่นั่งข้างๆในฉากเลยว่า พี่ครับ วันนี้ขอเป็นพิเศษ ขอไม่ชวนไอซ์ซึคุยเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วผลปรากฏว่าวันนั้น ทุกๆครั้งที่เราถ่ายอ่ะ เราจะถ่ายสิ่งที่เรียกว่า master ก่อน คือถ่ายตั้งแต่ ต้นยันจบโดยยังไม่เปลี่ยนมุมกล้องอ่ะ ไอซ์ซึสามารถพูดถูกต้องทั้งคำพูดและความหมายและการเน้นต่างๆ ตั้งแต่ต้นยันจบ monologue ได้ตั้งแต่ master แรก
โอ้โฮไม่มีพลาดเลย
ไม่พลาดเลย สุดยอด เป็นปันปันก็แบบเฮ้ย หันมาบอกผู้กำกับ อี อย่างเงี้ย
เออ
จริงเก่งจริง
สุดยอดเลยอะนึกเข้าใจอย่างงี้คือคนดูเข้าใจว่านึกว่าจะแบบตัดไปตัดมาอารมณ์แบบให้ท่องทีละคำทีละประโยคแล้วก็ค่อยตัดค่อยตัดค่อยตัดแต่คือจริงๆแล้วน้องต้องจำทั้งหมด
ใช่ เพราะว่าคิดดูสิ feeling ของแต่ละประโยคมันเชื่อมกันอยู่ ถ้าเกิดว่าถ่ายไปหยุดไปถ่ายไปหยุดไปมันไม่ประติดประต่อ แล้วก็ในเชิงการทำงานด้วยอะในทุกๆซีนอะจะต้องมี master scene อันหนึ่ง master scene หมายความว่าจะใช้อันนี้เป็นแกนหลัก แล้วจะมี insert มาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง นึกออกเปล่าจะมีเปลี่ยนมุมกล้องหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องมีอันที่เป็นแกนหลักก่อนอันหนึ่ง
โอ้โฮแล้วน้องสามารถพูดได้ ยาวๆ
ใช่
จนจบแล้วก็คือผ่านตั้งแต่ในซีนแรกหรือยังไง
ใช่
โอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้นก็แค่เปลี่ยนมุมกล้องหรืออะไรนั่นเนี่ยนั่นนี่นั่น
โอ้
เก่งไหม
ก็เหล่าซือไงเขามีเหล่าซือช่วยก็อืม
บ้าบอ เขินม้วนเลยเนี่ย
ดีก็พูดไปเนี่ยหนังสือก็อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไหนหนังสืออะไรเนี่ย
เนี่ยหนังสือเล่มเนี้ยพูดจริง
อุ๊ยอะไรอ่ะ หนังสืออะไรอ่ะ
โอ้โฮนี่
อุ๊ยนี่ใครอ่ะนี่ครูพี่แอนนี่
ยังไม่ใช่นี่
อ๋อพี่แอนอยู่นี่ อุ้ยหนังสืออะไรหรอ
เออเนี่ยพูดจีนอังกฤษ
จีนอังกฤษคล่องทุกสถานการณ์1,000 ประโยค
ใช่
อุ้ยมันเป็นหนังสือที่ดูน่าเรียนมากเลยนะเนี่ย
มันดูน่าเรียนมากแล้วมันสีสันทั้งเล่มเลยนะข้างในอ่ะเขียนโดยเหล่าซือปันปันด้วยนะเหล่าซือปันปันที่สอนน้องไอซ์สื่อ
ใช่ไหนดูซิ เขียนอุ้ย อุ้ยหน้าตาหล่อจังเลยใครวะเนี่ย
เออใช่ไหม
นี่เห็นไหม่
นี
มีครบทุกภาษาทั้งไทยจีนอังกฤษ
รูปภาพอือฮึ แล้วคำอ่านคือคำอ่านจีน
ใช่
นะคะคำอ่านจีนคืออะไรคำอ่านของพินอินคำอ่านภาษาไทยพินอิน
คำอ่านของพินอินใช่เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่ากังวลไงว่าจะออกเสียงถูกไหมนั่นนี่นั่น
อ่าใช่ ใช่แล้วเราก็มีคลิปสอนนะ
เรามีคลิปสอนด้วยเหรอ
ใช่ไงเธอจำไม่ได้ใช่ไหมที่เราสอนด้วยกันน่ะ
อ้าวเหรอมันเป็นอดีตไปแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจในการออกเสียงด้วยตัวเองไปดูคลิป
อ่า อ่า ใช่แล้วคลิปพวกเราเนี่ยอย่างกับคลิปสอนไปแล้วนะ
แน่น
สอนอย่างละเอียดมาก
เพลินมากเพลินมาก
เพลินจริงๆอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนแอบดูได้เลยนะคะ
นี่แล้วก็มีแบบฝึกหกนี่มี conversation
อ่าใช่
มีอะไรอีกอ่ะ
แล้วมีแบบฝึกหัดด้วยตอนท้ายเล่มน่ะมีแบบฝึกหัดทุกบท
มีแบบฝึกหัด ไปนี่เราไม่ได้ขายของนะเราแค่พูดเฉย่ๆ
ใชๆๆนี่แค่พูดพอดีเห็นวางอยู่ข้างหลังไง
เออไม่ได้ขายเราแค่พูดเฉย
เออใช่ไหมล่ะ ได้ข่าวมาว่า
ๆว่าลาย
นอกจากน้องไอซ์สึแล้วเนี่ยที่เธอสอนภาษาจีนเขาเนี่ยเธอยังสอนคนดังในวงการเยอะมาก
ไม่มากนิดๆหน่อยๆ
ก็ประมาณพันกว่าคน
เยอะไปนั่นจะล้นวงการอยู่ละเธอ เออ
ไหนเล่าหน่อยเล่าหน่อยยังไง
อ่ะจริงๆทุกคนน่าจะเคยรู้จัก ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะ แปลรักฉันด้วยใจเธอเนี่ยมันจะมีตัวละครที่พีพีเขาจะต้องร้องเพลงจีนชื่อเพลงหรูเหอ
万里迢迢剑去，为谁能把我阻拦？
พี่โอมค็อกเทลเป็นโปรดิวเซอร์ แล้วปันก็ได้มีโอกาสไปเป็นโค้ชการออกเสียงภาษาจีนให้กับพีพีเรื่องนี้แหละมันก็จะมีแบบโฆษณาของมือถือยี่ห้อหนึ่งอะไรเงี้ยบิลกินร้องเพลงจีน เราเหมือนว่าเราเหมาพีพีไปแล้วเราก็เหมาใคร
เธอก็เหมาบิวกิ้นไปด้วยเลย
บิลกินไปด้วยอะไรอย่างงานอะไรอย่างเงี้ย
เธอก็ฟาดทุกคนเลย
มากไปแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะมีพี่แหม่มคัทลียาใช่ไหมตอนนั้นเป็นเรื่องหนังเรื่องไอ้คนหล่อลวง
กิน
เจี๊ย
กินข้าว
เจี๊ยเปิง
กินชา
เจี๊ยเต้
มีซีนพูดจีนนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ ไปช่วยโค้ชพี่แหม่ม มีน้องฟา Flower ฟา น้องฟลาเขาอยู่ค่ายยับ Sorry ก็เธอไปทำให้แฟนใครทำให้รู้สึกดีเธอที่นั่นแหละ เออพอดีว่าตอนนั้นเป็นงานตรุษจีนน้องฟาเขาต้องไปร้องเพลงจีนฟันก็ไปโค้ชให้น้อง
เธอเกลามาหลายคนมากเราได้ข่าวว่าเสียงบน BTS ที่เป็นภาษาจีนนี่เสียงใครนะ
各位乘客请注意，为了您和他人的安全，请配合工作人员的要求，检查您的随身物品。感谢您的合作。แน่
โอ้โหทำไมเสียงหล่อจังเลยอ่ะ
เออเหมือนหน้าเลยอ่ะ
เฮ้ยเออเออกำลังจะพูดเลย
เออบ้าบอจริงๆเลยนั่นแหละก็ใน station ของ MRT ก็เป็นปั่นพูดภาษาจีนครับ
คิดว่าภาษาจีนเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตของเราซื้อไหม
เปลี่ยนมาก เปลี่ยนมาก
เล่าความเป็นมาหน่อย
อุ้ยจากเมื่อก่อนได้เงินไม่ถึงหมื่นต่อเดือนอ่ะ โอ้ยตอนนี้ดูแลตัวเองได้แล้วไง เออ ตอนนี้ก็เดือนละประมาณ8 ล้าน เวอร์ไหม เวอร์ไหม
เฮ้ยไม่เวอร์จริง
ไม่หรอกคืออย่างนี้ ภาษาจีนมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นกุญแจ เออ ภาษาจีนมันเหมือนเป็นกุญแจที่แบบไขประตูให้เราไป เจอโอกาสใหม่ๆได้ไปทดลองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยปันก็ไม่เคยคิดหรอกว่า โอ้โห มันนอกจากการสอนภาษาจีนตามคาเฟ่แล้วเนี่ย มันจะสามารถเดินทางมาได้ถึงขนาดนี้อะไรเงี้ยเนาะเออ เนี่ย ได้มาแบบสอนศิลปิน ได้มาออกหนังสือร่วมกับครูพี่แอน โอ้โห เธอนี่มันแบบ เซเลบแห่งวงการโซเชียลมีเดียแล้วนะ
โอ้โหเธอก็เวอร์ไปแต่จริงนะ คือพอพูดถึงเรื่องการไปสอนตามคาเฟ่ก็คือเราก็เติบโตมาเหมือนกันอะคือการนัดเด็กๆไปเรียนตามคาเฟ่แล้วก็คือสมัยก่อน มันจะชอบมีป้ายที่ติดว่าแบบห้ามสอนพิเศษ ไม่รู้เธอทันรุ่นฉันปะเธอทันไหมที่แบบชอบติด
มันจะมี
ร้าน
เออเราก็ต้องเลือกที่ที่มันแบบสอนได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะติดป้ายว่าห้าม ใช่ก็ต้องหาที่บางที่เขาก็เปิดเพลงดังๆไล่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดกำเนิดมาจากพวกเราคือกำเนิดมาจากติวเตอร์แบบนั้นจริงๆเออก็ด้วยภาษาที่พาพวกเรามาถึงจุดนี้ได้
เออ หลาย ๆ คนเป็นอย่างนั้นเนาะ
ใช่ไหมล่ะอ่ะงั้นย้อนกลับมาที่น้องไอซ์ซึมีอะไรอยากเมาส์อีกไหมแบบ behind the scene ที่ทุกคนไม่รู้แต่ว่าอยาก เปิดเผยในรายการนี้เป็นรายการแรกเกี่ยวกับน้องเลย
ไอซ์สึเหรอ มีอะไรให้เมาส์อ่ะ เขาไม่ใช่คนที่น่าเมาส์อ่ะ เขาเป็นคนตั้งใจอ่ะเธอ
เขาเป็นคนน่ารัก
เออ แต่ว่าอ๋อแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เมาส์แต่ว่าอยากจะชมเชยว่าไอซ์สึเป็นคนที่ นึกถึงทีมงาน เป็นคนที่เป็นกันเองกับทีมงานมากๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่มีการวางตัวว่าแบบ ฉันจะต้องกินข้าวแยกห้องนะ อะไรเงี้ย ฉันจะต้องมีรถส่วนตัวไม่มีเลย ไอซ์สึก็คือกินข้าวด้วยกันกับตากล้องกับคนยกฉากทุกอย่าง ก็ คือเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ไม่ได้วางตัวเองว่าโอ๊ยฉันพระเอกนะอะไรเงี้ยไม่มีเลย เออ ดีมาก
เข้าถึงทุกคน friendly กับทุกคน ไม่เย่อหยิ่งเลย
ไม่มีหยิ่ง อืม ดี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 
ตอนนี้อยากให้เหล่าซือพูดถึงความสำคัญของภาษาจีนนะคะว่า ในฐานะที่ภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาที่คนพูดมากที่สุดในโลกเป็นอันดับ2แล้วนะ รองจากภาษาอังกฤษ ทีนี้ความสำคัญของมันในมุมของเหล่าซือที่อยากจะ inspire ให้เด็กๆ หรือว่าเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ของเราเนี่ยที่กำลังอยากจะเรียนภาษาจีนได้ฟังคืออะไรคะ
มันว่าตอนเนี้ยถ้าคุณโอเครู้ภาษาอังกฤษอ่ะมันก็ระดับหนึ่งเนอะแต่พอเรารู้ภาษาจีน ซึ่งตอนเนี้ยมันเหมือนเป็น ถ้ามหาอำนาจสองประเทศสู้กันอยู่อ่ะมันก็คือ จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ และเข้าถึงได้กับมหาอำนาจทั้งสองประเทศนี้อะเนาะเออ แล้ว ปันว่ามัน มันเหมือนแต้มต่อที่ทำให้เรา พิเศษกว่าคนอื่น เนาะแล้ว การคือบางคนอ่ะเรียนภาษาอาจจะไปคิดว่าเอ้ยเรียนภาษาแล้วก็ฉันแค่รู้ภาษาฉันแค่พูดเป็นแต่ว่า เราสามารถเอา ความสามารถภาษาจีนอันเนี้ยมาบวกกับ skill อื่นๆที่เรามีอยู่แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปเป็นสิ่งที่ จะเสริมตัวเองในอนาคตได้บางคนบอกเอ้ยฉันค้าขายเก่งค้าขายเก่งก็เรื่องหนึ่งแต่พอฉันค้าขายเก่งบวกภาษาจีน มันก็มีตลาดที่กว้างขึ้น นะบางคนบอกว่าเอ้ยฉันพูดเก่ง ฉันพูดเก่งฉันพูดหน้ากล้องเก่งมากเลยแต่พอมันเป็นพูดเก่งบวกภาษาจีนน่ะมัน ตลาดมันก็กว้างขึ้นมันก็เข้าสู่ ผู้ชมที่มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะนึกออกปะคือนั่นแหละ ในยุคปัจจุบันน่ะมันไม่ได้อยู่กันแค่ว่า ฉันอยู่รอดไปวันๆได้แต่ว่ามันคือว่า โลกกำลังมองหาคนที่ พิเศษกว่าคนอื่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เนาะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นมันคืออาวุธ อย่างหนึ่งที่ทำให้เราพิเศษกว่าคนอื่น
ใช่ มันคืออาวุธที่เอาไว้ให้เรา 1 คือเราใช้ปกป้องตัวเองก็ยังได้ หรือเราจะใช้ในการ เขาเรียกว่าใช้ในการไขว่คว้าหาโอกาส ให้กับตัวเองก็ได้ คือทุกวันนี้มันคือการแย่งชิงเนาะ มันคือการต่อสู้เนาะ ยิ่งเรามีอาวุธที่แหลมคม เราก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าคนอื่นๆ ซึ่งเห็นด้วยเลยว่าทุกวันนี้ภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาที่ ทุกคนควรจะพูดได้แล้วอะ มันเป็น basic language ไปแล้วสำหรับโลกในยุคปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ หรือมีจุดเด่นจริงๆครูพี่แอนมองว่ามันคือภาษาที่3แหละ นั่นก็คือภาษาจีน เพราะอะไร เพราะว่าประเทศจีนก็เป็นประเทศมหาอำนาจที่ต้องบอกตรงๆว่าอเมริกาก็กลัว ไม่อย่างนั้นเขาไม่ออกมาต่อสู้กันขนาดนี้ คือ2มหาอำนาจตอนนี้ที่ตีกันอยู่ที่เราเห็นก็คือภาษาอังกฤษและภาษาจีน อย่างที่เหล่าซือปันปันพูดเลยคือจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะพูดได้ทั้งสองภาษาของมหาอำนาจนี้บนโลกใบนี้
ในตัวคั่นของหนังสือเล่มนี้เขาบอกเอาไว้เลยทุกคน相信自己你可以的相信自己คือจงเชื่อในตัวเองครับ你可以的เธอทำได้ เรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษเธอทำได้
Believe in yourself you can do it เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะว่าเธอทำได้ค่ะ เพราะภาษาจะพาเราไปได้ไกลกว่าอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราขอฝากผลงานของพวกเรานะคะ ไว้ในใจของนักเรียนด้วยนะนั่นก็คือหนังสือคำศัพท์และหนังสือประโยคภาษาจีนและภาษาอังกฤษให้ทุกคนสามารถที่จะพูดจีนและพูดอังกฤษได้อย่างมั่นใจในเซตเดียวเลยค่ะ ทั้งเซตนี้เขียนโดยเหล่าซือปันปัน เหล่าซือเพชร แล้วก็ครูพี่แอนนะคะ พวกเราตั้งใจจัดทำขึ้นมาเพื่อให้คนไทยพูดจีนและอังกฤษได้อย่างมั่นใจค่ะ